ขอบคุณคุณอรณิตครับ ชุมชนบ้านหินลาดนอกอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นชุมชนเล็กๆนะครับที่ชาวบ้านให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับชาติพันธุ์โดยตั้งโรงเรียนขึ้นเพื่อให้เด็กได้เรียนในพื้นที่และเข้าใจวิถีของตัวเองซึ่งก็ได้รับความร่วมมือกันจากหลายๆฝ่ายสนับสนุนแนวทางช่วยเหลือสร้างโรงเรียนชุมชนให้มีความมั่นคงในการจัดการศึกษาติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวบ้านห้วยหินลาดนอก ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ช่วยกันจัดสถานที่เตรียมงานผ้าป่าครั้งสำคัญ ที่จะจัดขึ้นในโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดนอก เพื่อระดมทุนและความร่วมมือจากหลายฝ่าย ต่อยอดให้กิจกรรมการเรียนการสอนด้านวิชาการและภูมิปัญญาท้องถิ่น ของโรงเรียนชุมชนแห่งนี้ให้สามารถคงอยู่ต่อไปได้
ตอนแรกนี่อู้ว่า งบประมาณของโรงเรียนเฮาบ่มี งบประมาณเลยอู้ว่าจัดผ้าป่า น่าจะมาช่วยโรงเรียนเฮา
การคิด การจัดการเรียนรู้จัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับ ศักยภาพตามธรรมชาติของเด็กแต่ละคน จัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน บริบทของกลุ่มต่างๆ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่เขาอยากจะจัดการศึกษาดีกว่านะครับ
การจัดตั้งโรงเรียนในชุมชนหินลาดนอก เป็นความต้องการของคนในชุมชน และถือเป็นสิทธิที่ควรได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกล เด็กนักเรียนมีความยากลำบากในการเดินทาง ในการไปเรียนต่างหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงคิดว่าการมีโรงเรียนในชุมชน จะเป็นทางออกที่ดี ที่จะลดความเสี่ยงระหว่างการเดินทาง และที่สำคัญเด็กจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตในชุมชน และชาติพันธุ์ของตนเอง
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดไว้ชัดเจนนะคะว่าชุมชนนั้นเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมมีศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะจัดการศึกษาเพื่อให้กับลูกหลานในชุมชนของตัวเอง แล้วเขาก็ทำตามรัฐธรรมนูญนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นการศึกษาในระบบ ดังนั้นณที่แห่งนี้เลือกกับการที่จะใช้การจัดการศึกษาทางเลือก
ในการแจกพันธุ์ป่าในครั้งนี้เรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่มีหน่วยงานและ อบต.หรือครูเนี่ยมีสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่รวมไปถึง วัดและ คณะเวทีที่มันช่วยเราตลอดเวลา
งานบุญผ้าป่าที่ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากคนหลายภาคส่วน ที่เห็นความสำคัญของการศึกษาทางเลือก ได้ต่อยอดให้โรงเรียนชุมชนบ้านหินลาดนอก มีพลังที่จะยืนหยัดและผลักดันให้เกิดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ในแต่ละชุมชน จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ปลูกฝังให้เด็กในชุมชนเกิดความรัก ความผูกพันกับความเป็นชาวปกาเกยอได้อย่างภาคภูมิ นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน